ชุมชนจะทำอะไรนะครับไม่ใช่จำเป็นจะต้องไปสร้างห้องแถวอะไรต่างๆมันก็อยู่ที่เทศบาลจะขอใช้มีโครงการขึ้นอยู่กับพี่จะให้เงินผมไหม วัดมะทายเองเนี่ยผมก็ขอสิทธิ์ สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้วัดมะทายให้เทศบาลข้างเคียง นะครับแล้ววันนี้ ทำไมถึงเราไม่ฟัง นะทำไมถึงเราไม่เชื่อ นะครับเพราะผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารเนี่ยจะไปรังแกพี่น้องประชาชนไหมเราอยากทำให้อยู่อยู่ด้วยกันได้
มานี่ชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะ
ไม่ใช่ผมบอกอะในส่วนหนึ่งที่เขาเห็นด้วยเขาเห็นด้วยกับการรังวัดเนี่ยนะมันก็ขอบเขตเนี่ยผมบอกพี่สำเริงแล้วเรามานั่งเจรจากันสสเล็กจะมาก็ได้
ที่ชาวบ้านที่ไม่เดือดร้อนแล้วจะเซ็นมาทำไมอ่ะ
นะครับมานั่งโต๊ะว่าไอ้กรอบเนี้ยใครอยู่บ้างตอนนี้เรายังไม่รู้เลยใครอยู่ธรณีสงฆ์เนี่ยเราจะไปให้ใครครอบครองเนี่ยมันครอบครองได้ยังไง นะพระคุณไม่ถูกกับพระก็อีกเรื่องนึง นะครับพระแม้แต่เซ็นยังไม่มีอำนาจเซ็นเลยต้องสำนักพุทธเลย
อ่า มันมันมีให้ใบให้ถ้อยคำเมื่อสองห้า
นะ
อันนี้ผมพูดเป็นกลางจริงๆนะ หนึ่งประชาชนเองก็ ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงที่เราอยู่เนาะเพราะเราไม่ได้มีโฉนดประมาณเนาะก็มีหน้าที่พิจารณานะส่วนสสก็มีหน้าที่คือตัดอย่างเดียวไม่ได้มีหน้าที่แปลงบในทางเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงบที่ ทำไมถึงทางท่านนายกเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นน่าจะนะเป็นของวัดมะทาย หลักฐานประการที่หนึ่งคือตรงทะเบียนการครอบครองเนี่ยนะครับ ไอ้ทุกเอกสารมันจะมีทะเบียนคุมถูกไหม แต่ว่าเขาก็มีโฉนดครุฑแดงของที่ดินแปลงรอบแปลงล้อมรอบเนี่ยที่น่าจะเชื่อได้ว่าเป็นของวัดมะทายแต่ว่า
ทำได้ยังไง อันนี้คือหนึ่งประเด็นนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้ที่ถมนี่คือเพิ่งถมนะคะ ไม่ใช่ว่าถมมาตั้งนานแล้ว ที่ดินตรงนี้คือเพิ่งถม แล้วซึ่งวัดก็ยังไม่ใช่ของคนวัดเอง แต่วัดทำได้ยังไง ซึ่งเขาก็เอ่ยปากบอกว่ามีคนสั่งให้เขาทำนะทำได้เลยเต็มที่เลย ซึ่งชาวบ้านก็ค้านแล้วไปถึงอำเภอแล้วเขาก็ไม่หยุด ยังทำต่อค่ะ
ถูกไหมนี่ผมผมเคลียร์ก่อนนะ
ใช่อันอันอันนี้อันนี้พูดถูก
เพราะเราเองก็ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์นะถูกไหมอ่าผมนี่อย่างนี้อย่าเพิ่ง มีข้อพิพาทกับวัดประเด็นนี้ครบแล้วนะ ดังนั้นอ่าอย่างอ่าอย่างนั้นให้ท่านนายกเพิ่มเติมให้หน่อยนะเดี๋ยว
คุยพี่สำเริงวันนั้นแล้ว นะครับ
เนี่ยมันเป็นของใครกันแน่ แล้วค่อยจะใครเป็นเจ้าของค่อยมาจะทำการอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะทีนี้
ค่ะเห็นเห็นด้วยกับแนวทางทางออกที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีการตรวจสอบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นของใครกันแน่ หรือว่าเป็นของสิทธิ์ของใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของสภาผู้แทนราษฎรถูกไหมแต่ในส่วนของหนังสือคัดค้านเนี่ยไปที่ยังที่ดินที่มะขามเนี่ยมันมันมันต้องให้ทางชาวบ้านหรือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นผู้ทำและลงนามถูกไหมครับอาจจะต้องลงนามทุกคนเลยนะ
บอกว่าพี่สำเริงคัดค้านมา เอารายชื่อคัดค้านมานะจะประเด็นไหนก็แล้วแต่คัดค้านเสร็จผมก็ต้องยังไงก็ต้องส่งสู่
เราก็อย่าเอาเราอย่าเอาข้อสงสัยมากล่าวหากันเลยนะ นะผมว่าคงถูกไหม ถูกไหมก็มาเล่าว่าเป็นยังไงแล้วต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเนาะ คณะกรรมาธิการการเกษตรเลย
เรื่องที่ดินนี่มันมันบริหารจัดการได้แต่เรื่องภัยแล้งนี่
เรื่องภัยแล้ง
นี่มันสำคัญที่สุดหนักเลย อย่าลืมพื้นที่เกษตรต้องเล็กนะ
วิธีการที่จะพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยเล็กจะทำอย่างนี้ค่ะ คือเล็กจะยื่นเรื่องนี้นะคะ ยื่นเรื่องร้องเรียนเข้าไปที่คณะกรรมาธิการที่ดิน เพื่อที่จะให้ทางประธานคณะกรรมาธิการที่ดินเนี่ยได้ทำเรื่องขอเอกสารต้นขั้วขอสคหนึ่งต้นขั้วเนี่ยมาที่สำนักงานที่ดินที่มะขามนะคะ เราจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้ามันมีหรือมันไม่มียังไงเนี่ยให้ตอบเป็นเอกสารหลักฐานมา ตกลงแล้วมีหรือไม่มีนะคะ แล้วก็ ประเด็นที่สองก็คือว่าจะให้ประธานคณะกรรมาธิการที่ดินนะคะ ซึ่งเป็นของพรรคก้าวไกลเนาะก็ให้ทำเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อที่จะให้พิสูจน์เรื่องนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ดินผืนนี้เนี่ยเป็นของใคร แล้วก็เพื่อความสบายใจของทุกท่านนะคะว่า ในช่วงระหว่างที่จะมีการพิสูจน์นี้เนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่มีเจ้าของก็ไม่น่าจะมีใครมาทำมาทำการ ใดๆในที่ดินผืนนี้
นะครับถ้าตอบไม่มีเนี่ย ก็คงต้องชี้แจงว่าทางที่ดินเนี่ยเขาฟันธงมาไหมว่าเป็นของวัดมะทายหรือไม่ถูกไหมครับคือถ้าไม่มีแต่ฟันธงผมคิดว่าทางที่ดินก็คงต้องมีหลักฐานเอกสารอื่นที่ยืนยันได้ว่าเป็นของวัดมะทายถูกไหมแต่ถ้าเกิดทางที่ดินเขาไม่ตอบหรือตอบคลุมเครือต่อเนี่ยการที่ส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าก็จะมีพระราชบัญญัติของตัวเองถูกไหมครับและถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งเรื่องนะครับไปสืบเสาะหาข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็มีกรอบระยะเวลาให้เก้าสิบวันถ้าเก้าสิบวันเนี่ยไม่ตอบหรือว่าเพิกหรือว่าเพิกเฉยเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีอำนาจส่งให้กับปปชดำเนินการทันทีนะครับและอาจเข้าข่ายการประพฤติมิชอบได้ แล้วก็การดึงเรื่องแล้วก็การขัดขวางไม่ให้ผู้ตรวจการแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยก็มีโทษตามกฎหมายอีกนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ก็จะทำให้สบายใจกันทุกฝ่ายและผมเชื่อว่าถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ตัวประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางในการเคลียร์ในเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะจบได้อย่างน้อยคือเก้าสิบวันถูกไหม แล้วก็ถูกไหมนี่ผมผมเคลียร์ก่อนนะ
ใช่อันอันอันนี้อันนี้พูดถูก
เพราะเราเองก็ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์นะถูกไหมอ่าผมนี่อย่างนี้อย่าเพิ่ง มีข้อพิพาทกับวัด อย่าเพิ่งแบบพุ่งชนกัน ผมว่ากระบวนการวันนี้มันต้องหาข้อยุติก่อนคำถามดีว่าตราบใดก็ตามเนี่ยที่ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นที่ของวัดเนี่ย มันก็ควรจะต้องชะลอไว้ก่อนถูกไหมชะลอทั้งในเรื่องการดำเนินการใดๆถูกไหมชะลอทั้งในเรื่องของการเอากรรมสิทธิ์มาเก็บค่าเช่าเก็บค่าผ่านทางใดๆถูกไหม